ตึงตึงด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 ึง
เอาขึ้นไปเทิงส่วนกันละ
ตึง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 อ้าว
บ๊ายบาย
ไปใส่
ขึ้นไปเทิงกัน
สบายสบายดี
เออไปเอ็ดงานเอ็ดหนึ่งก่อน
ไปใส่โอ้ คนไทยดำนี่เนาะ สวนกันไปสวนกันมาทุกคนนะทักทายสบายดีจ้า ยามมื้อแลงของวันใหม่เด้อ มื้อนี้ก็ขายน้ำแข็งใสคือเก่าจ้า ร้านกาแฟของพี่ก้อยเด้อ นี่คนนั้นกำลังเฮ็ดเลยวุ่นๆเลยจ้า
เผือกค่ะเผือก
อ๋อเผือกบ่
เผือกปั่นค่ะน้ำตาลนะคะกำลังปั่นเผือกนะคะ
อืม เอาทางนี้ก็เฮ็ดเวียกไปทุกคนส่วนเฮาก็คือกันนะ เฮาก็ตั้งขายน้ำแข็งใสตั้งแต่เก้าโมงพุ่นละแต่ว่าหากมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งตอนสามโมงสองโมงประมาณนี้แหละ นี่ มื้อเช้านี่ก็ไปซื้ออ่า ถ้วยมันเพิ่มแล้วก็ฝาขวดมันแล้วก็ น้ำแดงน้ำเขียวเพิ่มทุกคนนี่ จะเป็นประมาณนี้เนาะ ลูกจากก็ใกล้จะหมดแล้วจ้า นี่ เอา มาซื้อช่วยหน่อยเด้อ เอฟ ซี เด้อ คุณนะอันนี้จะเป็นอย่าง มะขาม มะขามยี่สิบบาทคุณนะ มีหลายหน่วยแหงทุกคน เออมะขามอันนี้มันแบบรสชาติมันแปลกๆดีนะเฮาก็หาก็เคยกินทุกคนหาก็เคยกินตอนมาไทยนี่แหละ แบบรสชาติมัน เฮากัดคำแรกก็คือคล้ายๆชมพู่เนาะแต่ว่าเวลาเฮากลืนลงไปเลยคือกระถินทุกคนคือกระถินเลยเออแบบ มะขาม มันมันมันได้สองรสชาติอ่ะทุกคนมันได้สองความรู้สึกนะเออ นี่มะขามทุกคนเนาะลุงอันนั้นเราฝากขายยี่สิบบาทเด้อ เอ้ามื้อนี้ก็เอาขนมมากางทุกคนเพราะว่าแดดมัน ตะเวนเนาะมันสิตกลงมาทางนี้อ่ะทุกคนตกมาทางพุ้นแหละ มันก็เลยจะส่องมองนี้มันก็เลยเฮ็ดให้ฮ้อนแน่เฮาก็เลย ให้ไอ้แขกยอมมาตั้งไว้ตรงตรงนี้แหละทุกคน เอ้า เดี๋ยวจังหน่อยเราก็จะได้ปิดแล้วร้านน้ำแข็งใสนะเดี๋ยวเราเบิ่งยอดเงินกันว่าเราจะได้ขายเท่าใดทุกคนเออ เอาเดี๋ยวเบิ่งกัน ว่าจะได้หลายหรือบ่เนาะเมื่อวานนี้ก็ได้อยู่ ร้อยปลายได้อยู่สองร้อยสองร้อยปลาย สองร้อยบาทประมาณนี้แหละมาเบิ่งกัน เราจะได้เท่าไหร่ หุย เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันเด้อ เอา <laughs> เงินเหรียญก็มีซ้ำเนี่ยทุกคน นี่ประมาณสามบาทนะ สามบาทเป็น ประมาณสามบาท เดี๋ยวมานับเบิ่งตัวนี้กันเราจะได้เท่าไหร่นี่ก็คือเงินที่เราหามาได้ในมือนี้ทุกคนน้ำพักน้ำเลงนะ เอามื้อเช้าเลยกลับไปซื้อเครื่องเนาะ ซื้ออ่า อ่ากล่องมันซื้อถ้วยมันซื้ออย่างมาใส่นี่แหละ ก็ประมาณสองร้อยสามสิบสองบาทเนาะ มือมือเช้านี้เราซื้อมาเดี๋ยวมื้อนี้เราได้เท่าไหร่เนาะเจ็ด เก้า เก้าแล้ว สี่หก แปด สองสี่หกแปดสิบ อืมได้อยู่สามร้อยทุกคนพอลงทุนไปสองร้อยในมื้อนี้นะเราซื้อไปสองร้อยก็น่าจะได้กำไรอยู่แหละ ประมาณร้อยนี่แหละ ประมาณร้อยร้อยปลายบาทนะ อืมเอาประมาณนี้ทุกคน นี่ เดี๋ยวขายเจ้าหน่อยก็จะปิดแล้วจะโมงแล้วนะตอนนี้ สองโมงนี่
เฮ็ดบ่ไหว
สองโมงสองโมงห้าสิบห้า สิไปเลาะตลาดจ้า เดี๋ยวเบิ่งน่ากินว่าเฮาสิ ได้อีหยังกินมื้อนี้ก็โดนเติบบ่ได้ไปเลาะตลาดสดอำเภอบ้านม่วง เลยว่าสิไปเลาะเบิ่งนะ เอาพูดแหละขายจังหน่อยเบิ่งทุกคน เดี๋ยวขายก่อนเฮาก็นั่งเฮ็ดเวียกไปนะ แล้วก็ขายไปนำ ประมาณค่ำๆจักหน่อยแดดอ่อนเดี๋ยวเราจะไปเลาะตลาดพาทุกคนไปเลาะตลาดกัน อืมเฮ็ดหยังเนาะทางนี้น่ะ แม่เฮ็ดหยัง
หือ
<laughs> สำบายดี
แม่กินกาแฟ
อ้าวคือกินกาแฟบ่ย้านนอนบ่หลับบ่
อัน บ่เป็นหยัง นอนแล้วลุกมากินกาแฟ
อ้าวบ่ นอนแล้วลุกมากินกาแฟอีก
อัน
มื้อแลงก็นอนดึกแล้วบัดนี้
บ่ นอนดึกอยู่
อ้าวนอนดึกอยู่
มันร้อนมันร้อน
จักโมงนอนจักจักทุ่ม
สามทุ่ม
สามทุ่ม
สามทุ่มสี่ทุ่มพู้นล่ะ
โอ้คุณนะกาแฟ
มันไปเก็บ อิหยังอะ
กาแฟหยัง
เก็บกวาดเรือน
กาแฟแบบใดกาแฟดำบ่
กาแฟปะกอยเออ
อืมเอา กินกาแฟทุกคนมันฮ้อนแฮงนะมื้อนี้นะ มันฮ้อนแล้วมันเอาพร้อม
มันร้อนมันร้อนร้อนอากาศร้อน
แล้วแบบมันเอาอ่ะ คือฝนสิตกเลยเนาะ
เบิ่งอัน ความร้อนดูสามสิบจักเท่าใดหะ
ความฮ้อนบ่เอาเบิ่งก่อนเด้อ สามสิบสี่องศา
แม่นอยู่บ่
อืมสามสิบสี่
มันประมาณสามสิบเจ็ดสามสิบแปดนั่นเด้อ แม่นบ่
อ้าวบ่
อืม
ก็ประมาณนั้นแหละ
เออ
สามสิบสี่ จักเขาว่าฝนสิตกวะ แม่นบ่มีแนวโน้มฝนจะตก เอาพาเบิ่งทุกคนว่าฝนสิตกแท้หรือบ่เนาะ ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเจอกันตอนแรงๆนะ เดี๋ยวพาทุกคนไปเลาะตลาดกัน เอาประมาณนี้จ้า
นี่จ้ะ
เอาปิดร้านแล้วทุกคน ปิดร้านน้ำแข็งใสแล้วเลยเด้อปิดกิจการแล้ว ค่ำเลยเด้ก็เลยปิดทุกคน มื้อนี้เราก็ได้ ขายไป สี่ร้อยกับสี่สิบบาททุกคนโอ้วันนี้ได้ขายดีนะไม่อยากคือสภาพเลยสงกรานต์จะหน่อยนี่ทุกคนเออจะได้สำไหนเนาะ ไปแบบนี้ อ้าวแมวนี่สิไปนอนอยู่บ่นี่ แมวแมว แมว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  ไปวันนี้เราได้ขาย อ่าน้ำแข็งใสแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเลาะตลาดกันทุกคนไปเลาะตลาดสดอำเภอบ้านม่วงกันจ้า ไปเบิ่งกันว่าเฮาสิได้อีหยังแน่เนาะ เมื่อกี้คุณแม่เพิ่นเพิ่นฝากอ่าปักพริกหยวกทุกคน กับหอมนะ ไปเฮาไปกันเลยทุกคน อึ๊บ ตอนนี้ก็สี่โมงจะเข้าห้าโมงแล้วทุกคนนะ อากาศแบบมันเอาอ่ะ ทั้งเอาทั้งฮ้อนเนาะ ตอนตอนนี้เฮามาฮอดแล้วเด้อตลาดสดอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครจ้า คุณนะเนี่ยอยู่ในกินหลายๆทุกคนมีปิ้งปิ้งย่างย่างนะนี่ใส่เป็นไส้กรอกอีสานทุกคน เฮากะหากะมาเลาะครั้งที่สองนะเออสุดนั้นก็มาเลาะอยู่แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งนะวันนี้ก็มาเลาะครั้งที่สองทุกคน คุณนะป้านหาน้ำเนาะ แบบคนหลายเหลียมอากาศมันร้อนเด้ นี่หาน้ำ ทางพี่กับพังเพลงไปพร้อมปิ้งปิ้งย่างย่างทางนี้มาเลยปา โอ้โรตี ขายดียี่มาสบายดี
ขายดี
สบายดีโอ้ หอมหอมเลยอ่ะ
กล้วยหอม
กล้วยหอมป่ะ
ใช่
อ้าวบ่โอ้ ราคาก็คือเก่าเลยเนาะ
เหมือนเดิมราคาเดิม
อ๋อราคาเหมือนเดิมทุกคนนี่ เอาขายมันมาเนอะไปไปเลาะข้างในก่อน จ้าไปก่อนไปก่อน เอาทุกคน เลาะต่อนะมันจะเป็นของทอดทุกคนนี่ มันจะเป็นของกินลิ่นเนาะ นี่ เมื่อนั้นเขาก็มาซื้ออ่าไข่พะโล้อยู่ร้านนี้แหละทุกคน นั่นนี่ก็ไม่ได้มาเลาะนะเพราะว่า เอ่อแม่เพิ่นเฮ็ดแนวกินไว้ไงทุกคนเออคันแบบบ่อยากกินแท้ๆก็จึงมาเลาะอ่ะ เอา คนน้ำมะขามจังใหญ่เดียวกระดอกบัดนะบ้ามะขาม ใหญ่ดีทุกคน อืม นี่มีต่ำพร้อมร้านต่ำก็มี หาก็เปิดนะเมืองทรงเพราะว่าเรามา ช่วงนั้นยังไม่ได้เปิดเถื่อ นี่มีปลาส้มพร้อม ปลาดุก
หัวมึงจะได้
เอายังคือคืนคือเก่าทุกคน <laughs> ลอตเตอรี่เอ้าบ่ได้ฝันซะมื้อนี้ก็ได้ คนนะ
ปีนึงไปหาหมอหมอก็บ่ยัง
มีปีงยางๆทุกคน ป่ะเดี๋ยวไปเลาะข้างในกันทุกคน อืม มื้อนี้อากาศร้อนทุกคน กับเฮากับฟ้าวเลาะฟ้าวซื้อฟ้าวเมือนะเพราะว่าอากาศมันร้อนอ่ะ นี่ เขาน่าจะซื้อผักบงนะเพราะว่าจะเฮ็ดอ่าผัดผักบุ้งไฟแดง นี่ ผักก็ได้อย่างหลายทุกคน งามๆทั้งนั้นนะ ปะเดี๋ยวเลาะเลาะเบิ่งก่อน โอ้ไออย่างน้อนี่นะ <laughs> ลูกออสผู้สาวผู้สาวลูกออส ลูกออสหรือว่า นี่ลูกฮวกนี่แม่นลูกฮวก อ่าขายดีเลยเนาะ <laughs> คนนะโอ้ลูกฮวกทุกคน อ่า ผู้สาวขายก็น่าฮักอีหลีมัน เอาอันนี้จะเป็นเฮ็ดทุกคน นี่เฮ็ดเชืองเฮ็ดหยังเฮ็ดบดพร้อม นั่นก็จะเป็นป่าทุกคนดนนี่มาเนาะมาเลาะมันก่อนมันมีเขียดพร้อม อืม บางทีก็จะเป็นของทะเลเด้อ โอ้ เอา ให้อยู่ในกินหลายนะ คือคืนหลายทุกคน นี่ ของทะเล อ่าเลาะเลาะมังกรทุกคนพาทุกคนมาเลาะเลาะมังกรนะ อ้าวก็ยังบ่ได้ตัดสินใจจะเอาหยังเทื่อดอก นี่ปลาส้ม สมัยดีจ้าโอ้ปลาส้ม ปลาดมักมีบ่นี่
โหดเนาะ
มักหยังจ้ะ
บางนี้
มักมีบ่จ้ะโอ
แม่น้
ตามันคือแบบเออบ่มีนะตา
ชุกแล้ว
เออสุกกันเนาะตามันยังเหี่ยนเนี่ย โอ้ หน่วยเท่าใดนี่สมมุติขาย
หน่วยละสามร้อยห้าสิบนะ
สามร้อยห้าสิบอ๋อมีหนังบ่
หนัง
อ๋อ เอ้าทุกคนคนน่ะหน่วยใหญ่แฮงต้องเอามาคนเดียวน่าจะแบกบ่ได้
ตกพอเก้าโลคนเดียวนะค่ะ
เออเนาะหน่วยใหญ่กว่านี้ คนน่ะอันนี้หอยจูบเนาะ
เออ
หอยจูบเขียด เขียดอย่างก่อน
เจ็ดน้อยเจ็ดน้อยเจ็ดขาคำเจ็ดน้อย
เขียดขาคำอ๋อขาเหลืองอะเนาะขาคำ
นั่น ขาคำ
คนนะเอ้าเราเรามากันเนอะเดี๋ยวจะมาซื้อสวยเบิ่งก่อนเนาะขาคักนะทุกคน
จ้า
เอาเดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อน เออนี่ผักบง ผักบงหนำนะนี่ นี่ นี่เอาบัวพร้อมทุกคน ป่ะ เลาะเลาะเบิ่งก่อนเฮากันเลย ทางนั้นพ้นจะเป็นแบบตลาดเคาะนัดคลองถมอ่ะ มองนี้แหละก็จะมาจับตลาดนัดคลองถมทุกคนแต่ว่า มันนี้บ่แม่นมือมันนะ นี่เนื้อหมู เนื้อหมูก็มี มันเป็นหางเลยเนาะตัวมิมเหรอ
จ้าตัวมิมจ้า
อ๋อตัวมิมอืม นี่ตัวมิมทุกคน อืม <laughs> สบายดีจ้า ไปเลาะมันก่อน เดี๋ยวมาเลาะทางนี้กันดีกว่าทุกคน ทางพ้นรู้สึกว่าคือบางๆนะ นี่ เนื้อหมู อืม อืม นี่นะมะเขือเทศมะเล่น มะม่วงก็สุกแล้วทุกคนยามนี้ก็จะเป็นยามมะม่วงนะคนน่ะหนังมัดละร้อย อืม
เออ
อืม
กุ้งค่ะ
จ้า
กุ้งเหนียวค่ะ
<laughs> เลยไปเอา เลาะเลาะเบิ่งก่อน
จ้า
ถ้าเราได้อย่างเดี๋ยวเราจะบอกทุกคนอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเลาะเลาะเบิ่งก่อนเรากันนะ นี่เออเขียดก็จะเอามาขายหลายเนาะนี่ไข่มดแดงมีเขียด ปลาแดกปลาร้าเด้อหอมแท้เนาะไก่ไปกัน หอมตวดๆเลย เอาทุกคน ประมาณนี้ ก็จะเป็นผักเป็นอย่างไปทางนี้ก็ได้ ตอนนี้เราก็มาฮอดเรือนแล้วทุกคนเนาะ นี่ก็ซื้อประมาณนี้แหละ โอ้ยไฟก็แม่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 อยู่ทุกคน <laughs> มันก็จะหมดแบตเตอรี่แล้วนะนี่โอ้เอาเอาเอาแปะมันก่อน อ๋อซ้ำนี้แหละ เอาซ้ำนี้เลยจ้ะ นี่เอาซื้อหน่อไม้มาทุกคน หน่อไม้ก็ห้าสิบบาทนะ เป็นหน่อไม้ต้มทุกคน เออคาถามว่าแพงบ่ ก็แพง <laughs> ก็ถือว่าแพงนะเออว่าความจริงก็แพงอยู่ ช่วงนี้ก็ หน่อไม้น่าจะบ่ออกมั้งอืมน่าจะยังบ่ออกอ่ะทุกคนเพราะว่ามันร้อนเนาะฝนบ่ตกอ่ะ เขาเจ้าก็เลยขายแพงแน่ แล้วก็ มีสองสามเจ้าเนาะ อันนี้จะเป็นตัวที่กับเจ้าต้มแล้วอ่ะทุกคนนี่ซื้อมา เขาเจ้าต้มแล้วห้าสิบบาทนะ ก็พอกินก็พอกินอยู่ แล้วก็มาพริกหยวกทุกคนซื้อมาให้แม่เพิ่นแล้วก็อันนี้ก็ซื้อสวย เอฟ ซี จ้านี่พริกทุกคน แล้วก็ผักหอมผักบุ้งทุกคนเนาะ ก็ผักบุ้งก็เอามาซื้อไว้มื้ออื่นนี่แหละ บางทีก็จะเฮ็ดอ่า ผัดผักบุ้งไฟแดงอืม น่าจะ บ่ใส่ตอดนะเพราะว่าอยากกินแต่ผักบุ้งทุกคนเอาอันนี้ก็จะเป็นหน่อข่าทุกคนนี่ หน่อข่าก็ซื้อมา สองมัดนะมัดสิบมัดสิบบาททุกคนซื้อสวยปลาอันนั้นเนาะที่เราถามมักมีอ่ะทุกคนเออนี่ มื้อนี้เราก็เลยสิเฮ็ดเมนู หนึ่ง หนึ่งหน่อข่าทุกคนนี่ หนึ่งหน่อข่านะ เดี๋ยวก็สิไปล้างแล้วก็ตัดจักหน่อยหนึ่งแล้วก็เอาไปนึ่งทุกคน แล้วก็กินกับหน่อไม้นี่แหละหน่อไม้ที่เราซื้อมาเนี่ยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกะปิเนาะ เราก็สิมาเฮ็ด อ่าแจ่วกะปิจ้ำกับ หน่อไม้แล้วก็หน่อข่าทุกคนอืมมื้อนี้ก็กินแบบบ้านๆเด้อ บ่อยากกินทอดกินมันหลายทุกคนมันเอือนมันแบบบ่อยากไปเลยเออบ่อยากปานใดนะ อันนี้ก็จะเป็นปลาทุกคนที่เราซื้อมาเนาะ นี่ มาอบอยู่นี่แหละมาทอดอยู่นี่ซะ เพราะว่า มีแต่เตาบ่มีถ่านทุกคนก็เลยเอามาอบใส่ตัวนี้แหละ แล้วก็ใส่เกลือแป้งนัวใส่กระเทียม เพื่อเพิ่มความหอมประมาณนี้แหละทุกคนเออกินบ่หลายนะมื้อนี้ก็เลย อันนี้ก็กำลังตั้งหม้อนึ่งเลยเนาะ ว่าสินึ่งหน่อข่าเลยทุกคน ไปเดี๋ยวเราลงมือกันเลยทุกคนเนาะตอนนี้ก็ห้าโมงหกโมงแล้วแหละ เดี๋ยวพาเฮ็ดแล้วก็ห้องไอ้แขกมากินข้าวเนาะจักไปเสร็จแล้วนะก็เลยน่าจะไปออกกำลังกายมั้ง เอ้าเดี๋ยวเราสิเริ่มเลยล้างหน่อข่าก่อนทุกคนตัดก่อน มันแก่กินยาก นี่ หน่อข่า สิบบาท ประมาณหกพันนี่นะอยู่ลาวกันนะ มัดหกพัน มัดห้าพันหกพันเจ็ดพันประมาณนี้แหละ ตัดก่อนเอาตัวที่มันอ่า มันแก่ออกทุกคนจงตัวอ่อนไว้ ซ่อมไปซ่อมมากันหน่อยซะเนาะ <laughs> อืมอ๋อหน่อข่าของเราทุกคนกับหน่อไม้นะใกล้จะสุกแล้วจ้าหน่อไม้ก็สุกกระโดดนั่นแหละแต่ว่าเราเอาไปอุ่นอีกยังให้มันร้อนนะทุกคนไปะเดี๋ยวเราจะมาเฮ็ดแจ่วกะปิกันทุกคนเนาะนี่มะพริกแล้วก็ผักหอมทุกคนขาดอะไรก็คือกะปิทุกคนนี่ก็จะหกๆแน่ทุกคนมาว่ากันนะไปะเริ่มกันเลยสองสามหน่วยเนาะอุ้ยเกิดเลยสองสามหน่วยสี่หน่วยเลยทุกคนเออเอาไปอีกนะนี่ห้าหน่วยเลยเอาตำก่อนอืมอืมต่อไปก็จะเป็นกะปินะใส่ประมาณนี้กะปิเสียดายทุกคนบริดังเตาถ่านนะพอได้จี่มะเผ็ดเนาะคันแบบตำแบบบ่จี่เลยมันก็สิแบบคิวๆอะทุกคนคิวมะเผ็ดอะคันเฮาจี่ก่อนจึงมาตำมันก็สิหอมทุกคนมันก็สิเซฟนะแจ่วก็ได้เอ้าบ่ว่าหยังเนาะอืมว่าสิจี่ใส่เตาแก๊สกะ <laughs> บ่เคยจี่ทุกคนตาลปี๊บต่อมาทุกคนเมื่อกี้บ่วงตกไปนะตาลปี๊บขอบอกเหนียวพดตาลปี๊บตาลป๊าบแล้วก็สิใส่ผงนัวนะทุกคนขาดอะไรดีนะผงนัวเนี่ยบ่ใส่มันสิบ่แซ่บประมาณนี้แหละใส่หน่อยเอาอ่ะเดี๋ยวจะมาตำต่อทุกคนเดี๋ยวโยกโยกให้มันเข้ากันก่อนมาได้แล้วเดี๋ยวมาใส่ผักหอมทุกคนหอมที่เราซื้อมาจากตลาดนะนี่โดนเตอร์บ่ได้กินอ่าเจียวกะปิกับอ่าหน่อไม้ทุกคนเพราะว่ามันบ่แม่นฤดูมันอ่ะ <laughs> ก็ดีนะที่เขาเอามาขายทุกคนก็เลยได้กินแต่ก็จะแพงนิดนึงห้าสิบบาทนะปกติแล้วก็จะขายประมาณสามบาทเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่อ่ะมีหน่อไม้เนาะหน่อไม้หลายทุกคนฝนตกเลยจนกินจนอ่าจนเบื่อคนแหละทุกคนแต่ว่ายังบ่ฮอดยามมันอ่ะอันนี้น่าจะเป็นหน่อไม้ที่เขาเจ้าแบบปลูกเอาอยู่สวนอยู่สวนเขาเขาปลูกเอาเขาก็มาขายประมาณนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าสวัสดียามแลงวันนี้น้องปราดนะครับ เพิ่นเอ็ดกับข้าวกินเพิ่นบอกว่าเป็นเมนูผัก เมนูผักกันนี่
อ่ามันบ้า
เมนูผักบ่เนี่ย
หน่อไม้
<laughs> หน่อไม้กับหวายเหมือนหวายดิไอ้หยังก็เฮ้ย
โมเมน นอค่า
นอกข้าเออโอ้ยหวายบ้านเจ้าบ่นี่น่ะ
หวายมาสัน หวายมันเจ้า
นอกข้ากับกับ
ป่า
กระดูกป่า
ป่าปลานินแจ่วกะปิ
<laughs> ปิ้งปลานิ่นกับแจ้วยังเนี่ยนี่ แจ้วหยัง
แจ่วกะปิ
แจ้วกะปิเขาตำจังซี่บ่ หรือว่า
มันก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้บ่เขาใส่ผักหยังกะปิเขาบ่ได้ใส่ผักนะ
บัวหอมป้อม
เขาเขาใส่แต่อันนี้มะเขือ
หมอมีไฟพาเฮ็ด
มันจะมีมะเขือ เขือป้อมอ่ะมะเขือเปาะน่ะมะเขือ
หมอบ่ได้ใส่นะ
เอ้ยมันต้องใส่อันนั้น
หมอเฮ็ดแบบนี้แหละ
อีหลีเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดให้เบิ่ง
เวลาเอากันหน้าซะ
เอาการหน้าเดี๋ยวให้เบิ่งอันนี้บ่ได้เบิ่งเนี่ยเทียบกะปิเพิ่นน่ะใส่ผักหอมมันต้องเป็น
แม่น เอาบัวหอมป้อม
มะเขือน้อยๆเออ
แม่น
เป็นมะเขือน้อยๆอืมกับแซ่บยอดอืม
บ่ความจริงได้
นะ
บ่ความจริงได้
อืม แซ่บแซ่บมันหวาน
เออกินข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวเหนียวเลยข้าวฮ้อน
อืมเอา ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ เออเออเออ
แสดงข้าวยังไม่ได้อุ่น
เอ็ดคือวะ
นั่นคืออยู่
คืออยู่ อืมเอาไปลอง
เอามากินน้ำกันกินน้ำกันเอา
เอา อันนี้
ไปเราตลาดก็จักสิเฮ็ดเมนูอย่างขึ้นไปขึ้นมาอย่างออมตลาดแหละ
ปลานิ่นย่างนะ อืม
เอาเมนูเลยค่ะวะ
อืม อืมได้การอยู่
อืม
โอ้คักคักคัก
กินอาหารลาวๆนี่แหละกินทอดกินมันอะไรมันบ่ดี
อืม อืม
เอา เอ๊ะจำเบะจำเบะ อืม
อืมได้การ อ่ะกินเจ้าไปเลย
<laughs> หน้าตาฮะหน้าตาฮะมาเตะออกกำลังกายอะนะออกมาปุ๊บพอกินข้าวเลย
โอ้ โอ้ยออกหมดแล้วซ้ำ
<laughs> ออกมาแล้วซ้ำเนาะเออ
อ๋อ กินข้าวก่อน
รถวุ่นๆเลยเนาะรถนี่ก็ได้เขาเจ้ามาแต่ทำงานนี่เนาะ
ฮะ ใคร
รถนี่นะรถมีรถอย่างนี้วุ่นๆเลยเนาะ
กะมันเริ่มเข้าช่วงเทศกาลแล้ว
อื
ถ้าเบิ่งกันรถช่วงสงกรานต์นี้รถป้ายทะเบียนกรุงเทพเต็ม
ม อืม
อำเภอบ้านม่วงกลายเป็นอำเภอรถติดแล้วก็มีรถมาจากกรุงเทพหลาย
อ๋อ
เดี๋ยวสิเหลือมเข้าเจ้าสิฮู้เอง
โอเค
ว่ามันเปลี่ยนจังไดรถติดกว่าฮอดท่าแขก
<laughs> เออกลัวดอกอืม
รถติด รถติดกว่าเลยแหละรถติดแน่นเลยรถกรุงเทพมากแล้วก็
อืม
ความวุ่นวายการจราจรแออัด แล้วฮอดช่วงสงกรานต์นี้แถวนี้นี้เต็มไปด้วยวงดนตรี วงดนตรี
พวกสิเบิดมือมันคืนเลยเนาะ
ตั้งแต่เช้าฮอดเที่ยงคืน
มานอนซะหมดซะ
ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่บ่ายโมง
เออ
บ่ายโมงฮอดเที่ยงคืน บ่ายบ่ายสองบ่ายสามแหละมันเช้าหอน
อื
จากบ่ายจากบ่ายโมงไปบ่ายโมงเที่ยงคืนเลย
ม โอ้
คู่มื้อ
คู่มือคู่มือเลยเนาะ
สามมื้อ ประมาณสามมื้อ
สามมือสามคืน
อืม อ่ามื้อสามคืนอีหลีฮอดเที่ยงคืนเขาก็เช้า
เออ เนาะ
อืมบางคนกินฮอดแจ้ง อืม
อืม
อ่ะ
เอากินกินกินนี่นี่นี่
โอเค อืม
กิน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 
ได้การเยอะ
ในการในการ นี่นะ น้ำพักน้ำแรงจากการขายน้ำแข็งใสเนี่ย
อ้าว โอ้ ในการนี่นะ
ในการในการ
โอ้มีอาชีพใหม่
ธุรกิจ
เอ็ดอันนั้นได้ซื้อหลายเอ็ดยอเอ็ดโหเอ็ดเล่นไปเพราะ
มันได้เงิน
ได้กิจกรรมเป็นกิจกรรมเวลาว่างของพวกเรา คือบริออกเดินทางไปใส่ ก็คือสิ่งที่ออกไปใส่หรอกตรงว่า สงกรานต์จะแล้วเอามา
มากิน
แซ่บหลาย
ชอบกระเทียม
เนี่ย
ชอบกระเทียม
กระเทียมหมอนี่นะ
มันหอมหอม
อืมในการแซ่บอยู่
แซ่บอยู่ว่ะ
แซ่บอยู่เหรอ
แม่มาแบนอย่างห้าร้อยวันเลย
แซ่บแซ่บแซ่บบรรยากาศ อันนี้สูตรนี้ก็แซ่บต้องต้องมักก่อนนะ อืม เทียบเป็ด
มักเนี่ย ผ้าคือก็เอาใส่เตาเลย
<laughs>
ดิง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  ระวังรถระวังรถมาเร็วพี่
รถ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 
ดิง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  เจ้าคุย เอาไปใช้หน้า
ดูแล้วก่อน
เออ บ๊ายบาย
อยู่กับป้าก้อยเหรอ
ไปด้วย เจ้ากระได หยอกหลานเลย เอา เอาทางพี่กับทางหยอกทางพี่กับกำลังขุดถนนอยู่ แค่อย่างนี้
เขาลอกถนน
ลอกถนนเหรอ
เขาคือลอก หน้าดินเก้า
เออ
หน้ายางเก้านะ อยู่นี่เขามีนี่แล้วเครื่องลอกเครื่องขูดเอาเลย
ขูดเอาเลย
เออเครื่องขูดเอาต้องต้องใช้คนขีดต้องใช้แมคโคร
โอ้แบบนี้เนาะ
ลอกไปเลย
ดินเก่าเขาเลยเนาะ
ดินเก่าเลย
เอาถามเบิร์ทุกคนทำมาไกลๆผลว่ากระเจ้าลอกจะไหน ไม่มีอันขูดป่ะ
เดี๋ยวมีอันขูด ขูดลงไปลึกกันเนี่ย
เอาเหรอ ขูดลงไปแล้วกันแล้วกันลุกไปเลยเนาะ อืมตัวนะ ว่าค่ะค่ะเนาะ เด้เด้เด้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
คือลอกลอกลอกยางเก่าออก
อ่า จะเห็นเธอเลย
เห็นเธอเลย ทำไมตะกี้เขาจะใช้ แมคโครบอกพูด เดี๋ยวนี้บุตองเดี๋ยวนี้มีเครื่อง
เอ
บด ยางมันจินาทำไมมันบดลงไปบุญอ่ะเห็นจะบอก
โอ้ คักกันเนาะ แบบว่างว่างเลยอะ แบบเน่คัก ค่ะเนาะ เออ กูหักแต่ ลมควันตัวเลยทุกคน
แล้วมันจะมี ลอกเสร็จแล้วเป็นปะ มันจะมี รถ นี่เห็นไหมปะรถยางมาต่อยสิบล้อสิบล้อ เอากันลากทับเลยแล้วมันแป๊บเดียว
เอาบอก
แล้วภายในสองสามชั่วโมง ระยะทาง ระยะทางภายในบ้านเนี่ยแป๊บเดียวชั่วโมงสองชั่วโมงกันแล้ว
มันร้องที่ไหน
เนี่ย
นี่เนาะ
เออ
โอ้ หักเนาะ